คลิปไปตัดคลิปนี้ยัง
นะครับ เมื่อกี้อ่ะเห็นเขาลงให้แล้วนี่
สำหรับสาย A ก็
เห็นเขาลงในผู้ปกครองให้นะ
ก็เป็นทางด้านของเวียงหนองล่องนะ
ถ่ายไม่ทันหมด
อ๋อ
ฟาเน็ก
ไม่ถ่ายก็ตอนนั้นมันเข้า
อ๋อ
นี่
เป็นเกมตัดเชือก สุเทพนะครับถ้าสุเทพชนะนะครับเราก็จะได้เข้ารอบกอดคอเข้ารอบกับสุเทพทีมพันธมิตรเรานะครับ เจอกับรถไฟลำปางครับจังหวัดลำปาง เกมกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ ท่านใดเข้ามาชมก็ชมนะครับถ้าสุเทพชนะเราเข้ารอบกับสุเทพเลยนะครับ รถไฟลำปางมี0แต้มสุเทพมี3นครเชียงใหม่3นะครับ3นะครับตอนนี้
ไม่เสียหรอก
ทดสอบกล้องกันนะครับ เกมการแข่งขันใกล้จะเริ่มแล้วนะครับตอนนี้
ล้มขนาดนี้ให้ดู ปุ๊บหันมันล้มไหมเอ้า มาหันให้น้อย เห็นไหม น้อยกว่ายืนตรงนี้น้อยกว่าชัดเจน
กดเริ่มนะครับกรรมการเช็คแล้วนะครับ เป่าเริ่มนะครับรถไฟลำปางยิงไกล ว่าอย่างเงี้ยโอ้โหโกรับได้นะครับลูกนี้ พันธมิตรแล้วนะครับสุเทพนะครับ มาแล้วสุเทพถ่ายบอลมากลางครับสุเทพเล่นบอลช้านะครับไม่รีบนะครับถ่ายไปถ่ายมา ไปทางขวานะครับปีกขวารับได้บอล ลั่นไปนิดนะครับแต่กองกลางเข้ามารับได้สุเทพเล่นเท้าสู่เท้าเอา ชัวร์นะครับตอนนี้ เกมไม่เร่งนะครับโค้ชสั่งมาครับขอแต้มเท่านั้น กอดคอเข้ารอบพร้อมนครเชียงใหม่นะครับถ้าสุเทพทำได้ ลูกนี้รถไฟลำปางตัดได้นะครับ ซ้าย เอ้าโหย ตัดเกือบหลุดนะครับลูกนี้ ตอนนี้สุเทพมี3นะครับรถไฟลำปาง0คะแนนนะครับนครเชียงใหม่3นะครับ นัดนี้นัดสุดท้ายของรอบเรานะครับ3ทีม ตัดมากรรมการไม่ว่านะครับสุเทพจ่ายทางขวาเบอร์9สุเทพแข่งกันละตัวนี้เร็วนะครับเอาครับเอาครับโอ้โห บอลลั่นไปนิดเดียวครับรถไฟลำปางเอาไม่มีกลางครับตอนนี้สุเทพตัดมา อยู่หัวกะโหลกของรถไฟ
มันมีแค่สัญญาณเน็ต
มงมาครับรถไฟอยู่ที่ของรถไฟสุเทพตัดได้นะครับ
มีแจก
ลูกนี้รถไฟลำปางครอบครองบอลจากหลังนะครับสาดมากลางติดกลางของสุเทพล้มไปนะครับไม่มีฟาวล์ครับลูกนี้ล้มเองนะครับ กลางรถไฟถ่ายบอลมาเหมือนกัน ล็อกสุเทพมาเอ้าเขาก็บอลเท้าสู่เท้าเหมือนกันนะครับตอนนี้ กลางสุเทพยังเอาไม่อยู่นะครับกองกลางเอาอยู่ครับตอนนี้สุเทพไทยบ้างโอ้โหไม่ผ่านอีกนะครับ ผ่านกลางมาโอ้ยตรงนี้หลอกได้ไหมสุเทพคืนหลังไปกลางถ่ายมาขวา ถ่ายมากลางนะครับสุเทพถ่ายไปหลัง เปลี่ยนฟากมาทางซ้ายนะครับซ้าย กลางปล่อยลงทางขวาได้อีกครับตอนนี้ ถ่ายไปทางนู้นแล้วครับ โอ้โหโดนตัดจากกองกลาง ข้างหลังเรายังไวนะครับสุเทพมาตอนนี้เบอร์13เอ้าโดนตัดไปเฉยนะครับ รถไฟลำปาง โอ้ย โกโดดไม่ถึงนะครับลูกนี้ โกโดดไม่ถึงนะครับ กลายเป็นบอล เน้นนะครับรถไฟลำปางก็ต้องการชัยชนะสถานเดียวนะครับ เสมอก็ตกรอบนะครับสำหรับรถไฟลำปาง ทุ่มโดยสุเทพสุเทพทุ่มมาครับ กลางมารับนะครับสุเทพ ยิง บี้โดนนั่น ไม่มีตัวโดนโอ้โหบอลลั่นไปนี้นะครับสำหรับรถไฟลำปาง ถ่ายมากลางสุเทพปั๊มสอง เอาอยู่โอ้ยหลังนะครับหลังรถไฟถ่ายไปทางซ้ายเอาเตะแป๊กนะครับลูกนี้ เข้ากลางโอ้โหนี่ก็ลั่นเหมือนกันนะครับ รถสุเทพมาเอาคืนติดหลังเองครับ กลางติดรถไฟครับตอนนี้รถไฟครอบครองบอลอ้าวติดสุเทพ ถือว่าสูสีเลยนะครับ โอ้โหลูกนี้โดน กรรมการไม่ว่าอะไรนะครับเอาคืนได้อยู่ ถ่ายกลางโอ้ล้มฝ่ามันไม่ว่าอะไรครับกรรมการ ไม่ว่าอะไรนะครับ ไปต่อครับ สุเทพมาแล้ว ทางขวาตัดเข้ามากลางติดนะครับลูกนี้ ติดรถไฟถ่ายไปถ่ายมาสู้กันแดนกลางจริงครับหน้ายังไม่หลุดเอ้าอันนี้หลุดตัวใหญ่จริงโอ้ติดอีกนะครับ มาครับมากลางอีกสู้ไปสู้มาโอ้โห ถ่ายขวาไม่ นิดเดียวนะครับถ่ายมาแล้ว ยิงครับ โอ้โห เฉียวเสาสองมาอย่างน่าเสียดายนะครับ คุณอารมณ์ดีนะครับ บอกสมันเกอร์เสมอกันนะครับลูกนี้ คู่นี้เสมอกันแล้วก็กอดคอเข้ารอบกับสุเทพนะถ้าเสมอนะครับลูกออกลูกเสมอนะครับ นคร รถไฟลำปางนะครับทุ่ม ไปทางซ้ายแล้วครับ โอ้โหหลุดซ้ายหลุดซ้ายหลุด โอ้โหสกัดได้ที่ เส้นหลังเลยนะครับสำหรับสุเทพ เตะมุมนะครับครั้งแรกของ รถไฟลำปางตัวใหญ่มากนะครับศูนย์หน้าอุ้ยถึงไม่ถึงเกือบไปนะครับลูกนี้ โดนหลังเคลียร์มาโดยสุเทพนะครับเคลียร์มาครอบครองบอลอยู่ที่รถไฟลำปางยิงยิงโอ้โห ถ้าลูกโด่งน้อง ผู้รักษาประตูสุเทพนะครับลูกโด่งนี่ไว้ใจได้นะครับหลายแมตช์นะครับที่เจออ้ายกลาง สุเทพกลางโอ้โหยังได้อยู่เพื่อนรองอยู่ครับ ลูกนี้โอ้โหดิดเอ้า โอ้โห นิดเดียวนะครับ ศูนย์หน้านิดเดียวเท่านั้นนะครับ
แล้วโยกไหม
กลางสุเทพได้สุเทพจิ้มมา ถ่ายบอลมานะครับเอาขวาหลุดไม่หลุดโอ้โหเกือบหลุดเขามาตัดได้นะครับหลัง เอากลางเขาเดินเครื่อง 3-1 เอาไม่อยู่นะครับ3คนที่4เอาไม่อยู่ เขายิงเลยโอ้โหติดหลังเฮ้ยเตะผิดครับลูกนี้ โอ้ยชนเสาโอ้โห ดวง อะไรกันเนี่ยครับ นครเชียงใหม่นี่จะตกใจมาแล้วเกิดคะแนนแต้มเท่ากันเลยยุ่งเลยเนี่ยนับยังไงครับเนี่ยแต้มเท่ากันเนี่ย3ทีม นับลูกได้เสียด้วย กรรมการกลางบอกนับลูกได้เสียนะครับให้ผู้ปกครองนับกันเองนะครับ ตอนนี้ยังไง
ถ้าเท่ากันอีกยิงลูกได้ ถ้าเท่ากันอีกเอาลูกเสีย
แต่เท่ากันอีกเอาลูก อ๋อเท่าเอาลูกได้เนาะ แล้วก็ลูกเสียนะครับตามกติกาสากลมา แต่ก็ไม่แน่ครับตอนนี้เกม ดุเดือดแล้วครับตอนนี้เอาหลุดโอ้โหไม่หลุดโอ้โห ติดหลังของ รถไฟลำปางครับ รถไฟลำปางพลาดชนเสาจอดจอไม่เข้านะครับรถไฟลำปางสุเทพสุเทพอุ้ยโอ้โห กลางเขาโดนสกัด 3-1 ครับไปไม่รอดครับ 3-1 เขี่ยมาขวารับบอลได้อีกโอ้โหถึงไหมเฮ้ยโอ้โห น้อง นิดเดียวนะครับ เอ้ยนักซ้ายหักล็อก ฟ้าว่าครับลูกนี้กรรมการว่าไงครับ ไม่ว่าอะไรนะครับลูกนี้กรรมการไม่มีเสียงนะครับโอ้โห ไม่ได้นะครับกรรมการสั่งตรงจากฟีฟ่านะครับยุโรปมาเองนะครับ ล้มง่ายไปไม่ได้นะครับสำหรับกรรมการ
U13 ต่อฮะ คริสดอยเจอกับเด็กดอยเอ็ก
ส่งมาเอ้ารถไฟลำปางพิงได้นะครับลูกนี้ 2-1 3-1 รถไฟลำปาง
ดอยเอ็กซ์
โอ้โหโดนตัดทาง เบอร์6นะครับของสุเทพวิ่งตัดบอลมาแบบ เกือบไปเหมือนกันนะครับ
ในสนามที่หนึ่งนะครับคู่ต่อไปสนามที่หนึ่ง
โอ้กลายเป็นสูสีไป อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ
จะเป็นลำปางอารีนา U11 เจอกับเชียงใหม่อะคาเดมี่ U11 นะ
โอ้เขาเน้น3เลยนะครับเขาก็
สนามที่หนึ่งนะครับแข่งต่อนี่นะครับ ลำปางอารีนาเจอกับเชียงใหม่อะคาเดมี่
ไปแล้วครับตัวใหญ่มากตัวนี้เบอร์ 76เปิด
U11
โอ้โหหลังเคลียร์เหมือนกันนะครับ
อะคาเดมี่ที่สนามที่หนึ่งนะครับ
ลูกนี้
ต่อคู่นี้เลยนะครับ
เวลาเหลือประมาณ3 นาทีกว่าๆเท่านั้นนะครับ
บอกกับโค้ชด้วยนะฮะนักเตะเตรียมความพร้อมได้เลย
เปิดโดยรถไฟลำปางครับเปิดมุมมา เข้าหัวใครเอ่ยไม่เข้าผ่านไปหมดนะครับลูกนี้ ออกข้างไปเลยนะครับ ใครได้เอ่ย รถไฟลำปางได้นะครับทัชบอล มีผลลูกนี้ พันธมิตรสุเทพเรานะครับตอนนี้ โอ้โหกลายเป็นแบบบอลสูสีซะได้ไงครับเนี่ย เราก็ฝากความหวังไว้ในทีมเชียงใหม่เราด้วยนะครับ เจอลำปาง เชียงใหม่เราครับจะเจอลำปางหรือใครจะอยู่หรือใครจะไปนะครับตอนนี้ ลำปางห้ามเสมอติดสุเทพถ่ายบอลไหมไม่ถ่ายครับถ่ายมากลางแล้วโอ้โหติดเขาอยู่นะครับ โอ้โหออกหลังนะครับ รถไฟลำปางได้เตะมุมเป็นครั้งที่3หรือ4แล้วนะครับเนี่ย เปิดมาลูกนี้ติดสุเทพหลังหน้ามาช่วยล้วงบอลลึกอ่ะโอ้ยตัวใหญ่นี่ต้องระวังนะครับ ไปพ้นไหมไม่พ้นหรือเปล่าครับ พ้นไหมเอ่ยพ้นไหม เขาคึงมาต้องถ่ายหลังแล้วครับตอนนี้ กลางมาโอ้โหไม่รู้กันหรือเปล่าฮะ โอ้โหลูกนี้กรรมการให้เป็นทุ่มของสุเทพ
ลำปางต้อง ชนะ เดี๋ยวต้องดูลูกได้เสียก่อนนะ
ฟาวนะครับลูกนี้ ถ้ามันเสมอกันหมดนับยังไงนะพี่
ลูกได้เสียม
ลูกได้เสีย
รับลูกได้เสีย
นับลูกได้เสียนะครับ ต้องถามกรรมการกลางนะครับถ้าเกิดสกอร์ขึ้นแบบนั้นจริงๆนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ คาดว่าตอนแรกสุเทพจะ ข่ม รถไฟลำปางตอนนี้ไม่ใช่นะครับ เกมมันสูสีมากนะครับลำปางมาดีนะครับ เกมนี้ ถ่ายบอลมาลำปางรถไฟลำปางเอาชิง2-1 1-2 นะครับ อยู่มุมธง มุมธงได้ไหมออกไม่ออกไม่ออกอีกนะครับโอ้โหลูกนี้ สกอร์ก็ยัง0-0อยู่นะครับ โดนเตะมุมเป็นครั้งที่4หรือ5-6แล้วนะครับ ตอนนี้ สำหรับสุเทพนะครับ เปิดมา เข้าหัวใครไหมโอ้โห เข้าหัวรถไฟลำปางนะครับ บอล บอลไปไหนหมดแล้วไม่รู้
ลูกเล็กเลย สามลูก
นู่นนะอยู่ที่ฝั่งนู้นนะครับ มุมธง
สามลูก
นู่นไงนู่น
กลุ่มบีอ่ะ
เอารถไฟลำปางได้บอลมาเข้ากลางเอาแล้วครับ2-1 1-2 เอาหลุดมาเฉยครับตัวเล็กโอ้โหไม่ผ่านตัวใหญ่ของกองหลังของสุเทพนะครับ เตะมุมอีกแล้วครับตอนนี้
รับจ้างไลฟ์สดอาชีพอะไร
ผมเป็นตำรวจ ขี้เกียจเหนื่อย
นึกว่าเป็นจ้างรับ
ไม่ถ่ายไว้ให้เด็กๆเขาดู ว่าลูกเราผิดตรงไหน ให้ผู้ปกครองใครปกครองมัน
ก็เห็น ไลฟ์สดดีนึกว่า
ภาคเป็นกลางภาคเป็นกลางเลยนะ
สมัครเล่น
แต่เป็นตำรวจมวลชนสัมพันธ์นะ
โอ้ยผมต้องสายนี้อยู่แล้ว อะไรเงี้ย
ไปแล้วครับตอนนี้ทางขวานะครับทางขวานะครับโอ้ยทางขวาโดนตัดจากกองหลังของ รถไฟลำปางนะครับ เอ้าหมดเวลาอย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ หมดเวลานะครับครึ่งแรกจบไปด้วยสกอร์0-0ครับ เราก็ยังฝากความหวังไว้ที่สุเทพนะครับ ทีมเชียงใหม่เรานะครับ กอดคอเข้ารอบด้วยกันนะครับ ถ้าเสมอก็เข้า คือเสมอเข้ารถไฟตก รถไฟเป็นศูนย์ แต้ม ถ้าออกสกอร์เสมอนะครับ เราก็จะกอดคอเข้ารอบกับสุเทพนะครับ แต่บอลกลมๆอะไรก็ไม่แน่นะครับมาสองทีม
คู่ต่อไป ในสนามที่หนึ่ง โยก U11 มาเตะสนามที่หนึ่งนะครับลำปางอารีนาเจอกับเชียงใหม่อะคาเดมี่ ในสนามที่หนึ่งนะฮะ ลงมาเตรียมความพร้อมได้เลย ลำปางอารีนาเจอกับเชียงใหม่อะคาเดมี่นะครับ U11 ที่สนามที่หนึ่ง
โว้
นี่บอกกัปตันทีมไปแล้ว
นี่พี่เจ้าของนี่ ต้องถ้าสายพี่นะ ก็ สายมามันเลยสนามพี่
นี่ยังไม่ถึงเลยเพิ่งสร้างไม่ถึงปีเอง
อ๋อ
ปีกว่านี้ตกเองอยู่
สาย สายนี่ก็คนสมบูรณ์สายนี่จับเยอะ
สนามสองนะเป็นสนามสองนะฮะ ลำปางอารีนา เจอกับเชียงใหม่อะคาเดมี่ที่สนามสอง
ผมไม่อะไรหรือเปล่าเพราะผมเคยไปจับยาเสพติดจับกับรุ่นน้องพี่นะผมไม่จับแม่งถึงมีโพยขายเท่าไหร่เลย
ต่อคู่นี้นะครับคู่นี้จบแล้วแข่งขันต่อนะฮะ
โอ้ เราก็จับตลอด เวทีเลย
อันนี้เฉพาะตำรวจนะยังไม่รวมหน่วยงานอื่นนะ ผมต้องขอหน่วยงานทั้งหมด16หน่วยงานใบอนุญาต5ใบอะพี่ใบอนุญาตถึงจะได้มาเนี่ยนะ
ปกครองใช่ไหม
เริ่ม
ถ้าไปไม่มี
แต่ชาวบ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต
เก็บหมดเลย
อำเภอนี่นะอย่างนี้ในอำเภอนะมาถึงอำเภอจังหวัด
ใช่
ที่ดิน
มันเป็นอย่างนั้นจริง
ที่ดินจังหวัดที่ดินอำเภอ ต่อไปก็พวกเจ้าท่าป่าไม้ โอ้โหเขื่อน
ก็ไม่เปิดทางแล้วก็ไปไม่ได้เลยเนาะ
ที่รายเดือนเคลียร์ทิ้งอ่ะเคลียร์ทิ้ง
หลายแต่นะ
ผมเดือนนี้ไม่ค่อยไหวเหนื่อยไม่ค่อยทำเหนื่อย
มีลูกอ่ะ
ฮะ
ลูกมีไหม
มีสองคน
โตมาแล้วเนาะ ให้ลูกดำเนินการต่อ
จบ จบแล้ว คนละทำงานแล้ว
โอ้สบายแล้วสิ
วิศวะไอ้เครื่องกลกับวิศวะไฟฟ้าอีกคนนึงอยู่ปี 4
อ๋อ เดี๋ยวขอไลน์ครับตอนนี้ครึ่งหลังนะครับ0-0จบสกอร์0-0เราจะกอดคอเข้ารอบกับสุเทพนะครับสำหรับนครเชียงใหม่ ก็เชียร์พันธมิตรเราด้วยนะครับสุเทพนะครับสุเทพ FC บอลมันก็ไม่แน่เสมอไปนะครับโอ้โหลูกนี้สุเทพรับได้อย่างสบายใจนะครับ ว้าวโหลูกนี้โดน เฟิร์สทัชแรกหลอกคู่ต่อสู้ได้อย่างดีนะครับศูนย์หน้าโอ้โหแข็งแรงด้วยครับ ไปได้ตอนครับลูกนี้ แข็งแรงจริงครับเบอร์9ศูนย์หน้าสุเทพโอ้โหแต่ตัวนี้ใหญ่จริงครับกองหลัง
มันเขาอยู่กัน
ศูนย์หน้าโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับเกมสูสีไปทั้งนั้นนะครับ สุเทพเราชนะเรามา2-0นะครับแต่เราเอาชนะรถไฟลำปางไป3-2นะครับ โอ้โหลูกนี้ครับผมวิ่งแข่งแน่นอนหลังเอาอยู่ไหมโอ้โหหลังเคลียร์นะครับลูกนี้ หลังเคลียร์ขาดเลยนะครับ
โอ้เนี่ยผมพยายามจัดดีอะ ไม่เหมือนบอลไหนบอลประชาชนมีรถที่มีอันนี้ป่า พอไหมบอลไทย8 โมง 6 โมงไม่มาแล้ว พอนะ เออ จอดแต่เขาก็คนเขาว่าในห้องเคยมาเขาเวลาบอกกันว่าเขาแปลงชื่อ
ลุ้นนะครับลุ้นนะครับ
รอบเดียวนี่ผมได้ละ
ครึ่งหลังแล้วนะครับ ถ้าออกสกอร์เสมอเราก็เข้ารอบกับสุเทพนะครับ ลูกนี้โดนเตะมุมเลยนะครับ มุมหรือทุ่มเลย อ๋อทุ่มนะครับ
จอดไปในร้านลูก
ทุ่มมา
มองไอ้
ลำปางโยนมาเอ้าหลุดเฮ้ยถึงไม่ถึงเฮ้ยโอ้โห ลูกนี้ ผู้รักษาประตูเซฟได้อย่างสบายใจนะครับโอ้โหซัดเต็มข้อเลยนะครับ อ้าวลูกนี้กรรมการเป่ายังไงเอ่ยให้ฟรีคิกเอาแล้ว เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับ ความเสียวของผู้ปกครองมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เราต้องเชียร์ทีมของนครเชียงใหม่มาจากเชียงใหม่เราด้วยนะครับ สุเทพนะครับพันธมิตรเรานะครับ ลูกนี้ถือว่าระยะอันตรายเลยนะครับ
อันคืนก็ประจานเนี่ยวันนั้นแข่งสอง
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ลูกนี้ฟรีคิกของรถไฟลำปางนะครับ เขาก็ต้องการชนะสถานเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับรถไฟลำปาง
เจ้าหน้าน้ำค้าใส่สไลด์ สนามเล่นทุกวันเอาเล่นทุกวันทั้งวันค่ำ ถ้าเล่นทุกวันนี่แบบกลัวแล้ววันละ2 ชั่วโมงสบายเล่นเล่นนี้ตลอดบอลเล่นนะ เออยามก็อยู่กับปีอ่ะบอกประตูอยู่กับปีอะ
เอาละครับลูกนี้เตะเข้ามาเอ้าชิปโอ้โหชนคาน โอ้โห ทั้งเสาทั้งคานนะครับ รถไฟลำปางทั้งครึ่งแรกนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับสำหรับรถไฟลำปาง ลูกนี้เช็ดคานเนียนๆเลยนะครับ เวลาก็หมดไปครึ่งทางนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ 7 นาทีเท่านั้น เกือบครึ่งทางครับ
ไอ้นี่บอล8 โมงนี่7 โมงดูแลพ่อแล้ว
มาครับทุ่มมาสุเทพสุเทพนะครับสุเทพ โดนตัดเอ้ากลางเขามาเอาบอลสุเทพก็ช่วยกันดีครับ ตัดบอลเพสซิ่งยังช่วยกัน ถ่ายซ้ายเริ่มเอาแน่ๆครับ ตอนนี้ สุเทพสุเทพ เท้าสู่เท้าเอาชัวร์นะครับ โอ้โหลูกนี้เอ้าโดนแย่งมา วัดกันแล้วครับตัวนี้เอาไหมครับ ออกไป
ประมาณนี้แหละ
เบอร์6 นี่ตามจิกจริงๆนะครับเบอร์6สุเทพไม่ให้ไปไหนได้นะคู่ต่อสู้ เอาไปไม่พ้นนะครับ 2-1อ้าวกรรมการ ให้ยังไงเอ่ย กรรมการกลับมาให้ฟาวล์นะครับฝั่งกรรมการอีกท่านนะครับ
แต่ JBB อ่ะแต่มันขึ้นเฟซมันขึ้นตลอด
ลูกนี้อันตรายครับเมื่อสักครู่ ยิงชนคานนะครับ เอาครับได้ลุ้นอีกแล้วนะครับเตะนะครับ เฮ้ยลูกนี้เอาอีกแล้วย้อยแต่สูงมากครับลูกนี้ ก็เอาชิปเข้าสามเหลี่ยมนะครับไม่ได้นะครับสำหรับเบอร์63รถไฟลำปาง
ทำให้มันยึดมืออาจารย์ได้ดูนะ ทำให้ก่อนหามันนัก
สุเทพถ่ายบอลไปทางซ้าย ซ้ายมาตรงกลาง อุ้ย หลุดกรอบออกไปเยอะนะครับสำหรับรถไฟลำปาง สุเทพนะครับเตะจากกรอบประตูนะครับน้องเบอร์13ตัวล่างสูงใหญ่มากครับเตะเอาเตะมาตรงกลางนะครับตอนนี้ กลาง3ตัวของรถไฟลำปางนะครับ เอาได้ชิปมากลางเอ้าหน้าหัวกะโหลก เอาครับลูกนี้ ไม่มีโอกาสยิงไหม โอ้โหลูกนี้ น่าจะโดนฟาวล์จริงๆครับ หน้าต่อหน้ากรรมการใกล้ๆนะครับตอนนี้ โดน3ลูกแล้วนะครับสำหรับฟรีคิกของ รถไฟลำปางนะครับสุเทพโดนไป3แล้วนะครับนอกกรอบอันตราย
สกอร์เท่าไหร่
0-0นี่ ยัง 0-0 อยู่เลยถ้า 0-0 ตกรอบอะรถไฟลำปาง เหลืออีก5นาที
ที่จริงเป็นระบบอยู่ภาคอะ
ผมไปอยู่สันทรายที่ตอนนี้เมื่อก่อนผมอยู่สืบเมืองเชียงใหม่นะ
มือเชียงใหม่ใช่ไหม
อุ้ยโอ้ย3เสา4เสาเลยรถไฟลำปางเกิดอะไรขึ้นนะครับ รถไฟลำปางนะครับดวงนะครับสำหรับสุเทพก็สุดยอดเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ทั้งเสาทั้งคานนะครับ สุดยอดจริงๆ เฮ้ยโอ้โหลูกนี้ไกลห่างไปนิดนะครับ เอากลางครับกลางถ่ายมาไม่ถึงนะครับสำหรับสุเทพ รถไฟลำปางรถไฟลำปางปั๊มกันสุเทพ สุเทพเอายังไงครับตอนนี้กระแทกกันนิดนึง ชิปมา โอ้เบอร์6นี่แน่นอนจริงครับ ตามจี้กันกำลังท้ายเกมนะครับตอนนี้ เหลือเวลาอีก4 นาทีเท่านั้น รถไฟลำปางยิงเสาคานไปประมาณ3 รอบนะครับ ดวงจริงๆนะครับสำหรับรถไฟลำปาง กรอบเขตโทษกรอบเขตโทษ เอ้าหน้าได้ครับลูกนี้ อุ้ยหลุดเปล่า โอ้ย super save ครับลูกนี้ โอ้สุเทพ super save ด้วยเข่าคู่นะครับ เข่าคู่นะครับลูก super save
ฝนตกก็ไม่ยอมอยู่ ตกอะไรเราบอก มีแต่ว่า ไม่แต่ซ่อม ทรายอยู่นะ ทรายเตรียมแล้วเวลามันยืนเข้าแถวแล้วมันย่างกันอยู่ตรงนี้ ข้างนอกตั้งแต่ฝนจะตก ครึ่งชั่วโมงรอให้น้ำระบาย
ออกไปนะครับรถไฟลำปางได้ทุ่มนะครับสำหรับมุมนี้ ตัดเชือกโอ้ยเอ้าอุ้ยลูกนี้โอ้โห หลังมีวืดเหมือนกันนะครับเตะผิด ลูกลอยมาเอาลงได้ไหมไม่ได้นะครับลูกนี้เคลียร์ขาดไปนะครับเอาสุเทพเอ้าสุเทพมาแล้วมาดีแล้วโดนถ่ายบอล สบายนะครับไปครับตอนนี้ เอาแล้วครับ ซัดแล้วลูกนี้ โอ้ยกดไม่ลงนะครับสำหรับลูกนี้ แถว2นะครับโอ้โหมาตามชิ่งเลยครับ ใส่พานให้เลยนะครับกดไม่ลงครับสำหรับเบอร์12กองกลางของ สุเทพนะครับสุเทพ เวลาเหลือไม่ถึง2 นาทีแล้วครับตอนนี้ ลุ้นกันใหญ่เลยครับผู้ปกครองทั้งสองทีม สุเทพก็กลัวครับ เฮ้ยลูกนี้เกือบฟาวล์นะครับลูกนี้ ปั๊มไป โอ้โหนึกว่าเข้าแล้ว มันเหมือนเข้านะตะข่ายหลอกตา ดวงไม่มีจริงครับ โดนเสาคานจอๆครับยิงไม่เข้านะครับ
ในรอบ 8 ทีมนะครับรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี รอบ 8 ทีมรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี
เหลือเวลา1 นาทีเท่านั้นนะครับ เอ้ารับบอลได้ด้านหน้า
สามกษัตริย์ครับจะไปเจอกับแบ็ค
ถ้าเตะเข้าได้จบเลยนะครับ
ลำพูนคาวบอยเจอ
เอาแล้วครับโอ้โหลูกนี้เตะวืดครับ เอาละครับก็หลังชนฝานะครับสำหรับรถไฟลำปาง ทำอะไรกันมัน ต้องอัดเต็มที่ครับสำหรับนาทีสุดท้าย มากรรมการไม่ว่าอะไรนะครับว่าไม่เอ่ย กรรมการให้ฟาวล์อยู่นะครับลูกนี้
รถไฟต้องชนะเท่านั้น
ใช่แล้วเสมอไม่ได้ด้วย
เสมอไม่ได้อะ
ชนเสาชนคานไป4 รอบ3 รอบเห็นนะ
ก้าวขุนตาลมาใช่ไหม
ดวงนะพี่นะ บอลก็ต้องมีดวงแล้วนะครับ
เก่งต้องบวกเฮงด้วย
เก่งและเฮงครับเรื่องจริงนะครับบอล รู้สึกวันนี้วันแดงเดือดหรือเปล่า <laughs> โอ้โหตอนนี้มาเดือดในสนามป่าห้าลำพูนนะครับเนี่ยมาครั้งแรกของนครเชียงใหม่นะครับแบบ U11 เปิดมา ลำโอ้โหติดสุเทพครับ แล้วก็ เชียร์ทีมพันธมิตรเชียงใหม่เราด้วยนะครับอ้าวหลุดมาแล้ว 3-1 2-1 โอ้ยไม่ผ่าน นิดเดียวนะครับศูนย์หน้าเอ้าเก็บบอลเล่นได้โอ้โหถ่ายบอล สงสัยก็รถไฟก็หมดเหมือนกันนะครับตอนนี้ หมดเหมือนกันเรียบร้อยดีครับตรงนี้ จบเกมเลย
จบเกมเรียบร้อย
ผู้ปกครองดีใจกันหมดเลยนะครับ แล้วก็หมดเวลาด้วยนะครับตอนนี้ทดเวลาบาดเจ็บแล้ว จบเกมจริงๆนะครับโอ้โหกว่าจะได้ เดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงบ่าย 2นะครับสำหรับเกมตัดเชือกรอบลึกนะครับ รอบหน้า8 ทีมใช่ไหมครับ
8 ทีมครับ
8 ทีมแล้วเนาะ